ทำไมเบาหวานถึงเป็นกันเยอะในคนไทยคะ
ทำไมเราถึงเป็นเบาหวาน
อา
นะครับ
ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าเซลล์ในร่างกายของเราทุกๆเซลล์นะครับผมใช้น้ำตาลในการ สันดาปเพื่อให้เกิดพลังงานทำให้เรามีชีวิตอยู่
อันนี้คือกลไกในร่างกายเลย
ดำรงชีวิต กลไกในร่างกายของเราพอกลไกมันเป็นอย่างนี้
อืม อืม
การที่กินโดยที่ มากจนเกินไปก็จะส่งผลเสีย
ค่ะ องค์การอนามัยโลกเขากำหนดเลยนะว่าร่างกายมนุษย์เราเนี่ยสามารถจะรับน้ำตาลได้เพียงแค่6ช้อนชาต่อวันเท่านั้นเองอะน้อยมากเลยนะแต่ว่าที่เราบริโภคกันเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมันเกินอยู่แล้วอะค่ะ
ต่อร่างกาย น้อยมาก น้อยมาก เกินแน่นอนอยู่แล้วครับ
ค่ะ
PSP Wellness เรื่องราวสุขภาพดีที่อยากบอกต่อ
สวัสดีค่ะ PSP เรื่องราวสุขภาพดีที่อยากบอกต่อวันนี้จะมาคุยกันถึงโรคที่ยอดนิยมจริงๆแล้วใช้คำว่ายอดนิยมเพราะอะไรเพราะว่าปัจจุบันคนไทยป่วยด้วยโรคนี้กันเยอะมากนั่นก็คือโรคเบาหวานนั่นเองค่ะใครที่ป่วยด้วยโรคนี้หรือกลัวที่จะป่วยด้วยโรคนี้ฟังกันให้ดีๆนะคะทำไมเบาหวานถึงเป็นกันเยอะในคนไทยคะ
จริงๆจะใช้คำว่ายอดนิยมก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันถูกยัดเยียดให้เรา นิยมมากกว่าเหตุผล
ทั้งอาหารการกินใช่ไหมคะเครื่องดื่มต่างๆโอ้โหเยอะมาก
ต้อง ครับทั้งเรื่องของอาหารการกินการออกกำลังกายไม่เพียงพอการพักผ่อนไม่สม่ำเสมอนะครับคราวนี้เราต้องมาเข้าใจก่อนว่าทำไมเราถึงเป็นเบาหวาน
อา
นะครับ
ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าเซลล์ในร่างกายของเราทุกๆเซลล์นะครับผมใช้น้ำตาลในการ สันดาปเพื่อให้เกิดพลังงานทำให้เรามีชีวิตอยู่ดำรงชีวิต
อันนี้คือกลไกในร่างกายเลย
กลไกในร่างกายของเราซึ่งผมจะย่อออกมาแค่เซลล์เซลล์เดียว นะครับเพราะเซลล์เซลล์เดียวเนี่ยก็จะทำให้เกิดการสันดาปของเซลล์เซลล์เดียวมันจะก่อให้เกิดพลังงาน เพื่อให้เราสามารถดำรงชีวิตได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราที่เป็นเบาหวานเบาหวานจะส่งมาทางหลอดเลือดของเราครับมันก็จะลอยมากับเม็ดเลือดของเรานี่แหละฮะแล้วก็จะมาแปะอยู่ที่เซลล์ของเราด้วยการที่จะเอาน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ของเราเราจะได้ยินคำหนึ่งเสมอเลยว่าจะต้อง ใช้อินซูลินอินซูลินมาจากตับอ่อนของเราอินซูลินเป็นใครอินซูลินเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่ง เป็นฮอร์โมนโปรตีนชนิดหนึ่งจะมากระตุ้นที่ผนังเซลล์ทำให้เซลล์นั้นเปิดปากเพื่อที่จะงับเอาออกซิเจนเอาพลังงานเอาแร่ธาตุเอาน้ำตาลเพื่อที่จะเอาไปสันดาปให้เกิดเป็นพลังงาน เพราะฉะนั้นความสำคัญของการเกิดเบาหวานก็คือจะต้องมีอินซูลินในการทำให้เซลล์เราสามารถเปิดปากรับเอาน้ำตาลได้เมื่อน้ำตาลลอยมากับกระแสเลือดของเรามาถึงเซลล์เซลล์เราถูกอินซูลินมากระตุ้นแต่เซลล์เราไม่สามารถเปิดปากที่จะรับเอาน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ไปเผาเป็นพลังงานได้น้ำตาลโมเลกุลนั้นก็จะสะเทินกลับไปในเลือดของเรา นี่คือเวลาเราไปหาคุณหมอคุณหมอตรวจน้ำตาลจากเลือดของเราก็จะอ้าวคุณคนไข้น้ำตาลในเลือดคุณสูงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เมื่อเราเป็นเบาหวาน คุณหมอก็จะจ่ายยาให้เราทาน ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเมทฟอร์มินเป็นต้นนะครับเมทฟอร์มินก็จะไปกระตุ้นให้ไตเราทำงานในการขับน้ำตาลออกจากเลือดของเราผ่านทางไต
ย้อนกลับมานิดหนึ่งจริงๆแล้วน้ำตาลก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายแต่ถ้าเรารับมากเกินไปมันคือความเสี่ยงที่สะสมจนอินซูลินมันทำงานผิดเพี้ยนถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าการที่เรารับ
อืม
nutrient เข้าสู่กระเพาะนะครับกระเพาะเราจะเป็นคนที่ส่งสัญญาณเห็นไหมผมกลับมาเรื่องของการส่งสัญญาณอีกแล้วมันก็จะส่งสัญญาณไปบอกที่ตับเราบอกว่าให้ผลิตอินซูลินออกมานะ
อืม ค่ะ อาเพราะว่าตอนนี้น้ำตาลมันเยอะ
เรามีสารอาหารเข้ามาแล้วใช่เรามีสารอาหารเข้ามาแล้วคุณก็รีบมาจัดการเพื่อที่จะกระตุ้นให้เซลล์เรา
มันเยอะมากเลยค่ะ
เผาน้ำตาลให้ออกไปจากร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอก
อืม
พอกลไกมันเป็นอย่างนี้
อืม
การที่กินโดยที่ มากจนเกินไปก็จะส่งผลเสีย
ค่ะ องค์การอนามัยโลกเขากำหนดเลยนะว่าร่างกายมนุษย์เราเนี่ยสามารถจะรับน้ำตาลได้เพียงแค่6ช้อนชาต่อวันเท่านั้นเองอะน้อยมากเลยนะแต่ว่าที่เราบริโภคกันเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมันเกินอยู่แล้วอะ
ต่อร่างกาย น้อยมาก น้อยมาก เกินแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนเหมือนเดิมกลไกที่เราจะทำงานก็คือจะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้ PSP ในการเข้าไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับต้นเหตุของมันก็คืออินซูลินมาแปะที่ผนังเซลล์นะครับแต่อินซูลินไม่สามารถส่งสัญญาณในออร์แกเนล
อืม
ของในเซลล์ของเราได้ก็ทำให้เกิดศัพท์คำหนึ่งที่คุณหมอจะพูดกันเสมอๆก็คือภาวะเซลล์ดื้ออินซูลิน
ดื้ออินซูลิน
ใช่ก็คืออินซูลินไม่มีประโยชน์ละคือคุณมาแปะฉันก็ไม่เปิด
ค่ะ อืม
อินซูลินก็เปรียบเหมือนกุญแจคุณเอากุญแจเสียบเข้าไปในเซลล์คุณขานี้ประตูมันก็เปิดไม่ได้
อืมมันล็อกแล้วอะ
ใช่มันถูกล็อกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การสร้าง PSP ขึ้นมาก็คือโปรตีนไคเนสชนิดหนึ่งเพื่อกระตุ้นให้เกิดการส่งและรับสัญญาณอย่างที่ผมเรียนไปเบื้องต้นนะครับ เมื่อเราทาน PSP PSP จะเข้าไปส่งเสริมทำให้การรับสัญญาณของอินซูลินในเซลล์ของเรามีประสิทธิภาพ มากขึ้นเมื่อมันมากขึ้น
อืม
มันก็จะไปแก้ที่ต้นเหตุทำให้เซลล์นั้นเนี่ยที่คุณหมอกำลังบอกว่ามันดื้ออินซูลินนะกลับมาเป็นเซลล์ดีๆที่ไม่ดื้อต่ออินซูลินและไวต่ออินซูลินทำให้งับน้ำตาลได้เพราะฉะนั้น PSP จึงเข้าไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุภายในเซลล์ในออร์แกเนลของเซลล์ของเราอย่างแท้จริงโดยที่ ช่วยสนับสนุนคนที่เป็นเบาหวานแล้วต้องทานเมทฟอร์มินซึ่งจะต้องไปขับน้ำตาลออก จากเลือดเราทางไตต้องไปเบรกไม่ให้ตับเราเปลี่ยนไขมันไปเป็นน้ำตาล ตรงนี้ผมมองว่าเราใช้ PSP สนับสนุนและแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ผมย้ำนะครับ ทาน PSP แก้ปัญหาที่ต้นเหตุและยั่งยืนครับผม
ค่ะ PSP สามารถทานได้ควบคู่กับการรักษาควบคู่กับการดูแลสุขภาพตัวเองไปด้วยนะคะดังนั้นมาทาน PSP กันค่ะ PSP เรื่องราวดีๆที่อยากบอกต่อวันนี้นะคะถือว่าคุยกันในเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจมากๆครั้งต่อไปจะคุยกันเรื่องอะไรติดตามกันให้ดีค่ะสวัสดีค่ะ
PSP ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีสารสกัดจากเห็ดไมตาเกะและชิตาเกะสายพันธุ์พิเศษในช่วงวัยของเห็ดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดผสานกับวิตามินซีและดีมี Zinc amino acid chelate ร่วมด้วย โปรโมชั่นพิเศษมอบสุขภาพที่ดีด้วย PSP ให้ตัวคุณและคนที่คุณรัก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรสายด่วนสุขภาพ PSP Wellness 094-362-8953 หรือแอดไลน์ QR Code เพิ่มเติมได้เลยค่ะ